นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาละเราจะชิมแล้วนะ
ถ้าเป็นพรุ่งนี้จะหวานกว่านี้
หวานมาก เฮียหนูว่านี่หวานแล้วนะคะ
หวานหอม
หนูเพิ่งรู้วันนี้ค่ะว่าอ๋อเขาทำกันอย่างนี้
<laughs>
เอานะ
เนี่ยเขาถึงเรียกว่าแก้วขมิ้นเนื้อมันจะเหลืองกรอบ
เนี่ย
ถ้าได้น้ำปลาหวานอีกสักกระปุกแล้วโอ้โหแน่นอนเลย
น้ำปลาหวานมาค่ะ อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทำแล้วรวยวันนี้นะคะฟ้าพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลยค่ะร้านขายมะม่วงนะคะแต่ว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าเขาเป็นร้านมะม่วงที่มีแผงใหญ่ที่สุดในตลาดสี่มุมเมืองนะคะและที่สำคัญค่ะร้านนี้นะ ขายได้ต่อวันนะคะเป็นหลักแสนเลยนะโอ้โหเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่านะคะว่าเขามีแนวคิดยังไงในการพัฒนาร้านมะม่วงค่ะตามฟ้ามาเลยค่ะ นี่ค่ะเฮียสวัสดีค่ะชั่วโมงก็คือขายตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดี ขายตลอด
แล้วลูกค้ามีมาตลอดเลยไหมคะ
ตลอดครับ
อันนี้ โลละเท่าไหร่คะเฮีย
เบอร์นี้ก็38 บาท
38 บาทอุ้ยไม่แพงเนาะ เพราะว่าที่นี่ก็คือมันเรามาจากสวนโดยตรงเลยอะเนาะเฮีย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็แก้ว
โอ้อันนี้สวยมากเลยค่ะเฮีย
นี่ อันนี้ก็12 บาท
12 บาทโลละเหรอคะ
ใช่
โอ้ยสวยมาก
เนื้อจะเหลืองทุกลูก
ทำกันอย่างนี้
<laughs>
มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องชิมแล้วล่ะค่ะ นี่ไงคะ อุ้ยกรอบมาก ขออนุญาตนะคะเฮียค่ะ
นั่นกรอบเลย
อุ้ยนี่คุณผู้ชมค่ะ เอานะ
เนี่ยเขาถึงเรียกว่าแก้วขมิ้นเนื้อมันจะเหลืองกรอบ
เนี่ย
ถ้าได้น้ำปลาหวานอีกสักกระปุกแล้วโอ้โหแน่นอนเลย
น้ำปลาหวานมาค่ะ อร่อยมากค่ะ หนูเห็นเขียนว่าน้ำห่อหวานหวานน้ำห่อคืออะไรคะ
<laughs> น้ำห่อคือ มะม่วงเนี่ย จะมีถุงห่อ
ค่ะ
อันนี้พอลูกโตหน่อยเขาก็จะห่อ ให้ผิวสวย
อ๋อ
แล้วก็กันแมลงไม่ให้มันเสีย
อ๋อ
แล้วมันก็จะผิวก็จะออกมาสวยแบบนี้
อืม
แบบนี้ก็ ส่งก็ 40 บาท
อันนี้ก็คือจะเป็นแก้วขมิ้นใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ใช่
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะเนี่ย สวยมากนะคะ
อืม
ทีนี้หนูถามนิดนึงแก้วขมิ้นสุกเนี่ยคนนิยมทานกันไหมคะ
ก็คนก็เริ่มนิยมทานแล้วนะ
อา
เพราะแต่ก่อนนี้มันยังไม่ค่อยนิยม
ค่ะ
ยังคนยังไม่ค่อยรู้
อา
แล้วตอนนี้คนก็รู้จัก ก็นิยมกันแล้วเนี่ยพวกใต้พวกอะไรเนี่ย
อืม
นิยม
นี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันไม่เคยทานเลย
นี่ถ้าอีกวันหนึ่งอีกคืนหนึ่งจะยิ่งหวานกว่านี้
อืม เหรอคะ
เพราะอันนี้มัน2 คืนเอง
ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาล่ะเราจะชิมแล้วนะ อืม
ถ้าเป็นพรุ่งนี้จะหวานกว่านี้
หวานมาก
อืม
เฮียหนูว่านี่หวานแล้วนะคะ
หวานหอม <laughs> ถ้าคนเป็นเบาหวาน
อ้อ
<laughs> ก็ต้อง
อืม
น้อยๆหน่อย
คือว่า คนละ feel กับน้ำดอกไม้
ใช่ใช่
คนละ feel กันนะคะ แต่คือว่าเขาก็จะมีความหวานหวานแบบ
หวานเย็น
หวานแบบ อาใชๆๆหวานเย็นใช่ๆ
<laughs> ห่วานเย็น
ก็จะเป็นแบบเสน่ห์ของเขาเลย
ครับครับ
อย่างงี้โลเท่าไรนะคะ
นี่ขายส่งก็18 บาท
อืม18 บาท โลละ18 บาทเหรอคะ
ใช่
อุ๊ยแล้วมันสวยมากเฮียค่ะคือ
สวยสวยขายแล้วคือเราขายไม่แพงอ่ะเอากำไรน้อย
อืม ค่ะ
ช่วยกันเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี
ค่ะ เฮียคะเห็นว่าร้านเฮียเนี่ยเปิดตลอด24ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะแล้ววันหนึ่งนี่เราขายประมาณกี่ตันนะคะ
ค่ะ ก็15,000ไหม
15,000 กิโล
เออ
โอ้โฮ ขายมะม่วง มีรายได้เท่าไรคะเฮีย
มันแล้วแต่ว่าวันไหนสวนเราจะเก็บมะม่วงชนิดไหนพันธุ์ไหนมา
ค่ะ
ถ้าเก็บพวกมะม่วงพวกพันธุ์เขียวเสวย พวกน้ำดอกไม้แก่
ค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างที่เรา เห็นนี่นะก็
ค่ะ
วันหนึ่งก็ได้ถึงประมาณ500,000 500,000 500,000 600,000
500,000 500,000 ถึง 600,000
เออ
ต่อวัน
ใช่ อาชีพเสริมเป็นอาชีพเสริมได้นะค้าขายมะม่วง ยิ่งถ้าคนแบบว่าช่วงเนี้ยตกงานเยอะ เราก็ทำข้าวเหนียวมะม่วง เราทำข้าวเหนียวเป็น ก็มารับมะม่วงที่นี่ได้
ค่ะ
หรือบางคนตกงาน อยากจะเอามะม่วงไปเร่ขาย
อืม
ก็ได้เป็นพวกเขียวเสวย
ค่ะ
พวกฟ้าลั่น หรือว่าพวกแก้วขมิ้นสุก
ค่ะ
แก้วขมิ้นดิบมีทุกอย่างทุกประเภท
วันนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณเฮียมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับครับครับ